สวัสดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอน
นี่ อะไรอีกเลย
พบพอกันแล้วกับซองน้องเดือนพี่น้อง
อ่าสบายดีพี่น้องกำลังนี่แหละอยู่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในอยู่วัง
เย้
ยังอยู่ในวังน้องไข่ดาว
เอาพอยูทูบเบอร์พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> บ่าวทองบ้านนามายังวะ
มา
มาเฮ็ดซอยบ่
ต่อนี่ซอยเพิ่นนี่แหละ
เออ ก็
อัปเดตตีนถาดพี่น้อง
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สบายดีพี่น้อง
แต่ยังเหลือแต่ว่าปั่นนั่นแหละ
เอ
ทำนี้ก็คือว่าว่าว่าสำเร็จแหละพี่น้องเอ้ยนี่ก็วัง
อ
ไม่แต่เสร็จแล้วเนาะ
น้องไข่ดาวอยู่วังลูกไข่ดาวอยู่เนาะ
อืมแล้ว
โดย เขียนได้แล้วบ่จักนี่พระปู่
ยังบ่ทันได้โบก
นี่บ่
ยังยัง
อันน่ะว่าสิเขียนอยู่นี้ว่า
ทันได้ปัด
ปั้นก่อนยังเขียน
อืม
หรือว่าสิเขียน
อยู่หลุมเดี๋ยวบ่ได้เขียนนำบ่
ปั่นแล้วแล้วก็เอาตะปูตีเนาะ
เออว่าสิเขียนอยู่ผักเทิงก็ได้
เออ
และบัดนี้ผักเทิงควรหนึ่งมาเฮาเพราะว่าเฮายังสิตกแต่งแบบแบบสาบน้อยๆตกชั้นเทิงคือแบบนั้นนะเราสิเขียนใส่เทิงๆเลย
อืมอืม อืม
ผักเทิงนี่แหละ
ปั้น
ตัวนี้ก็
ปั้นมันกัน
บ่ปั่นกระยาของเฮาสิไล่อันนั้นอ่ะ
จะเขียนนั่นวันน้องเสียชีวิตเนาะ เขียนวันเดือนปีที่น้องเสียชีวิต พอน้องเดือนก็บ่ได้มาซอยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แม่
มื้อเช้านี่ผัด
ผมว่าจะไปต่อเนาะ
มื้อเช้านี่ไปตัดหญ้า
เออสิไปฉีดยาก่อนพี่น้องเอ้ย
มาแต่ตัดหญ้าแล้วผัดอันทำแม่ไปฉีดวัคซีนยาโควิดนี่แหละ
ท่านได้ฉีดยา ไปฉีดยาให้กันเฮากัน
อ่า
มา แม่ย่าปะโทมานำให้บ่าวบุญเพ็งมาฉีด
ย่านมือ เออบ่ย่าน เนาะ มันไก่เขาว่าไก่เขาว่าเนาะพ่อเฒ่าเออ
ไก่ได้เลย
ไปฉีดอยู่ปากซองผู้ใด
คือไปไกลแท้
เข็มตัวไหนเข้าไปเอานะ
คนต่างเมือง
เออคนต่างเมืองเนาะ
คือสิบ่ได้เสียติเนาะคือจังได
บ่ได้เสียเขาไปฉีดในหมู่บ้าน ย่าโทรมานำสองสามสายแหละสิพาเพิ่นมาฉีดรอบแรกว่ะ
ต่างเมืองเนาะ เอาไปเขาเมืองอีกที่
ก็เลยมาอัปเดต
ยังยังยัง
ตีนถาดให้เบิ่งว่า
ยังบ่
บ่ทันได้
ฮอดขั้นใด
ยังบ่ทันได้เฮ็ด
อ๋อ
เฮ็ดปูเฮ็ดอันมื้อเช้าลงมาเฮ็ดผู้เดียวบ่
ก็ ลงมาอยู่คนเดียวเลยพี่น้องก็จน ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งจังลงมาจากพี่น้องมาก็เลยจัง ลูกลงมาซอยพี่น้องเอ้ย
เออ
ซอยที่
<laughs> ไอ้ทองลงมาซอย
ติดไม่ถ่ายเลย คน ตายนี้หมดเลยเยอะ
ห่างหายแล้วบ่
ถ่ายง่ายมัน
เพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์แล้วพี่น้อง
โอ้ยว่าไอ้สัตว์ว่าไอ้น้องเอ้ย
<laughs> แต่เพิ่นก็คือสิห่างๆแหละบ่ได้ลงคลิปบ่เดี๋ยวนี้
บ่ทันได้บ้านเนาะ
เหมือนได้ผ่านเลย
แล้วถาม อันนั้น
สามรอบ
กำลังเริ่มต้นเนาะค่อยเป็นค่อยไป
ไป
เลย
โอ้ยข่อยก็ตั้งแต่ ได้ว่าตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
แม่น
ตั้งแต่ปลูกข้าวโพดเริ่มชีวิต
ก็ ถ้าเป็นเนาะ
พ่อมเจ้าเพิ่นแหละคือว่า
เกี่ยวเขา
เอาเป็น
เออเขา
คือกัน
ตอนแรงก็ได้เนาะน้อยหรือ
สิบ่ก่อนตัวเนาะ
บ่
ว่าจังใด
อันนี้ก่อน
เจ้าก่อนบ่
เออไปก่อน
นี่นี่ตีนถานี่ไปได้ไปตอนแรกบ่หรืออะไร
ปั่นปัดฮักทีนะเฮาก็จังมาใส่เอาเนาะ
มันมังจะหน่อยแล้วเนาะพ่อเฒ่า
อืม ก็ได้
เดี๋ยวก็แล้วแหละ
ถ้ามันแห้งกันเฮาก็เอา ปูนโหยก็เฮาจังปั่นก็ได้ดอกนี้
ปั่นแล้วก็เอาขึ้นอีกพักหนึงบ่
เออก็เอาไปเอา
พักหน่อยนะ เฮ็ดคือตัวอันถาตัวทับตัวทัดไปนะพี่น้องเอ้ย หากก็ได้ หากก็ได้ขันหนึ่ง ยังอีกขันหนึ่ง
ก็ซั่น
ก็คือสิแล้วก็รอพู้นแหละ
ก็ซั่นก็ถือว่าว่าว่าอยากสำเร็จแล้วแหละ
อืม
เนาะ
แม่น
แม่
อ่า ยังอยู่ชั้นเดียว
ยังอยู่สันเดียวหน่อยๆเนาะ
ปะเฮาก็ได้
ก็
น้องเล็กเลยนั่นก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ว่าอันสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างก็ เอิ้นสุขุสุคนนะครับ
อืม
เพิ่นก็บ่มีหยังตอบแทนเนาะนอกจากคำขอบคุณนี่แหละคำนบคำกราบนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืมอยู่ดีมีแรง
ใครที่ช่วยเหลือมาก็ให้บุญค้ำนำสู้เนาะ
ภูมิใจหลายพี่น้องเอ้ยภูมิใจหลาย ภูมิใจหลายแล้วก็มีก็ให้อยู่ดีมีแรงเบิดทุกคนนั่นแหละ
โดย เห็นอันอ้ายโคอ้ายทางโคราชเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเมื่อคืนนี่ว่า อยากช่วย อิหยังกองบุญน้องพันพันพันสองเลยเนาะ พันสองแล้วก็เฮ็ดต้นให้น้องน่ะห้าร้อยเพิ่นว่า เป็นจำนวนเพิ่นน่ะเพิ่นฝากมาสามพันเอ็ด แต่เพิ่นก็ฝากมาทางเก่าหั้นแหละทางเบาควันหั้นแหละทางสาวมวยเนาะ เฮาก็เป็นแต่ช่องน้อยๆอยากก็อยากช่วยเหลืออยู่พี่น้องเอ้ยก็ได้แต่ส่ำนี้แหละ
ใส่เบิ่งใส่แยง
ช่วยเบิ่งช่วยแยง <laughs> ช่วยเหือช่วยแฮงไปนี่แหละ
ใส่เรือใส่แห้ง
ก็สิพู้นแหละพี่น้องเอ้ยต่อสิไปเขาในเมืองในนาพู้นแหละ
ไปฉีดยาพี่น้องไปเบิ่งรุ่นเนาะกันเขาจะถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
พาเพิ่นไปฉีดยาวัคซีน <laughs>
<laughs> ฟังก่อนเนาะกันเขาจะถ่ายให้เบิ่งเนาะอยู่บ่อนฉีดเนาะ
แม่น
เฮาก็สิรุ่นไปตามเขาเจ้าเบิ่งก่อน
ก็เห็นเห็นเขาไลฟ์สดลงอยู่เลยแหละ
อืมคือสิถ่ายได้ก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่าการฉีดยาวัคซีนอยู่ลาวมันเป็นอะไรเนาะเขาเจ้าจัดระบบระเบียบแนวใดเนาะเฮาก็บ่ทันเคยจักเทื่อ
<laughs> ฉีดซะแล้ว แม่น <laughs> แถวบ้านเฮานี่แถวบ้านเฮานี่เขาบ่ให้ถ่าย
เข็มแรกพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่เกิด
อืมเข็มแรก
ตอนนี้ โควิดโควิดกำลังมาพี่น้อง
แม่น
แม่นโควิดก็ระบาด
เอ้ยโควิดก็ได้เออกำลังดังระบาด ผู้ติดก็ติดเนาะแล้วเป็นอะไรแล้วก็
แม่น ลำบาก
ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเด้ทั่วเมืองทั่วแขวงแล้วคุมื้อ
หลีกเลี่ยงได้แต่ข้าน้อยก็ยังสิไปฉีดยาคือกันพี่น้องเอ้ย
เออ <laughs> ฉีดวัคซีนคือกัน
เออให้มันแล้วเวียกแล้วงานอยู่กับมัน ยาอยู่ในเฮือนก็ได้
เขาว่าวัคซีนบ่หลายแต่กันผัวฉีดแล้วแล้วเมีย <laughs>
<laughs>
เพราะว่าเพราะว่ามันมันอันปล่อยเขากันพุ่นว่า
นั่นน่ะบ่
บ่อยเจอกันเลยว่า
กันกันผู้หญิงฉีดแล้วบ่แล้วผัวแล้วล่ะเพราะว่ามันไปได้เลย
มากันช่วยมาเฮาเนาะอันนี้มีแต่ผัวไปฉีด
ไม่ได้ว่า
แม่ไป
ดีบ่ทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมันได้ก็ได้เนาะ
มันก็เว้า
ไป
แล้วก็
ลิ้นเว้าหัวกันแหละ
พี่น้องไปลุ้นกันเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
แม่น พี่น้องเอ้ย กำลังไปขี่รถได้ครึ่งทาง แม่ย่าโทรมาว่า วัคซีนเบิดแล้วว่าซั่น บ่พอกัน กลับอีกพี่น้องเอ้ยขี่รถกลับมาอีก
บ่ได้ฉีดซ้ำ
บ่ได้ฉีดจ้อย สิบ่ตายห่าซะบ่เฮาบัดนี้ บ่ได้ฉีดวัคซีน วัคซีนมารอบแรกก็บ่พอกัน อันบ่ไปซื้อเพิ่มมากินบ่
อืม
มาอัน วัคซีนมาแถวบ้านเฮานี่ก็ แถวบ้านเฮานี่ต้องอ่านชื่อเอาแต่กลุ่มเสี่ยงไปก่อนมารอบแรกนะเอาผู้เฒ่าไปก่อน มารอบสองมื้อนี่นั่นเอาแบบผู้หนุ่มแต่ว่ามีโรคประจำตัวเนาะคือเฒ่าแม่แล้วก็ไปฉีดมาเรียบร้อยแล้ว เพิ่นมีโรคประจำตัวเพิ่นเป็นหอบหืด ก็เลยได้ไปฉีด แล้วก็ห้ามบ่ได้ฉีดแล้วก็สิเมื่อ อัปเดตอาการของเฒ่าแม่เนาะที่เพิ่นฉีดแล้วว่าเพิ่นเป็นจังไดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะมีอาการจังไดแหน่ เพราะว่าเพิ่นมีโรคประจำตัวหั่นนะมันสิเจ็บสิปวดบ่หรือจังไดก็ไปถามเพิ่นเบิ่งเนาะ สบายดีป่ะลุง
เพิ่นว่าเดือนสิบอันวันที่แท้ก็ละอัน
หึ
วันที่เท่าไหร่
นี่อยากเบิ่งเบิ่งเบิ่ง แม่เอาขากระตุ้นให้เพิ่น
หนาวเหนียว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เพิ่นว่า ตัวใด
มันขางนี่บ่
ใบนัดบ่นี่
เออ
เดือนสิบวันที่สิบ เออวันที่สิบเก้าเดือนสิบปีสองพันสิบเอ็ด
เออ เออ
ปีนี้เลยเนาะแต่ว่าเดือนสิบ
อืม
ไปฉีดอีกฉีดมาแล้วหนึ่งเข็มใบฉีดวัคซีน โอ้สื่อคุณแม่ม่วนเฮ้ย อีหยังล
คุณลำไยู
ก
จ้ะ
คุณลำไย
เออ
เอออยากได้
สบายดีพี่น้อง
ร้านก็อยากได้
ร้านอยากได้อุ้ยอยู่ได้นี่
เป็นอะไรล้างฉีดมา
ก็ ปกติพี่น้องแต่ว่าอยากเครื่องเครื่องนิดจักหน่อย
ปวดแต่แขน
ปวดตะแคงจักหน้อย
ไม่ได้ปวดหัวหมอเก่าบ่
บ่
ไม่ได้ปวดขี้ปวดหัก
กะ เพิ่นก็ถาม ว่าเป็นโรคประจำตัวหยังก็บอกว่าเป็นหอบหืด
โรคหอบหืด
หอบหืดเพิ่นก็อันคือก็สิได้นั่นแหละ
เออ เป็นโรคหอบหืดเนาะค่ะแม่นว่าติดก็รักษายาก
สายยากแหละ
เป็นโรคหอบหืด
แต่ว่าเดือนนี้ปีนี้บ่ทันได้ขึ้นเพราะว่าฉีดยาต้านก่อน
ยาต้านหอบหืด
มัน มันมียาฉีดอยู่ตามบ้านนอกเฮาอัน
ราคาร้อยห้าสิบบาท
ราคาร้อยห้าสิบบาทต้าน หอบหืด
แบบว่าบ่แม่นว่าต้านโดยสมบูรณ์ดอกเวลามันขึ้นแล้วก็ฉีด
ก็ เวลามันขึ้นแล้วก็ฉีด
ฉีดแล้วมันก็สิลงแบบยาระงับหอบหืดให้จักจั่งใด ก็สิหาซื้อยากแหน่เนาะ
ไปซื้อไก่
อืม
เดี๋ยวเพิ่นมาขาย
แล้วก็ ไปไปอั่นฉีดมานี่ก็คือว่าอาการคือปกติ
ปกต
ปวดแต่แขน
ิ ปวดแขน
เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเข็มแทง
น้อยหนึ่ง
<laughs> แล้วก็หมอเพิ่นให้พักผ่อน
ไปพักผ่อนมื้อนี
บ่ให้เฮ็ด้เวียก
เออ
ยายเพิ่นว่าพักผ่อนเอาหลานก็บ่ได้พักผ่อน
มันมันเป็น แบบปวดบ่บ่อยากม่วนปานใดหั้นนะมันก็เลยบัดว่าอุ้มหลานไปกับหลานหันหันนี่เหือออกก็เออ
เออ มันเมื่อยยายมันเมื่อยบ่
มันสิบ่คักปานใด
อืมพักผ่อนเต็มที่เนาะ อะไรพี่น้องเอ้ยหมอนี่ก็สมมาพาควรนั่นแหละพาสิเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังีใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
อืม สบายด พี่น้อง
ไปเลยพี่น้องพบกันคลิปหน้ากับสบายดี